แค่นี้ต่อไปเธอก็ไม่สามารถที่จะมาแบล็กเมย์ฉันได้อีกต่อไป เพราะว่าฉันมีหลักฐาน คืองี้นะไมค์เดี๋ยวถ้าสมมติว่าพี่เข้าไปคุยงานกับคุณหมอเสร็จอะไมค์สามารถไปทำหัตถการอะไรรอได้เลยนะ พี่ไม่ว่า
พี่หมอแต่อันนี้มันเวลางานคนอื่นจะไม่ว่าเราหรอคะ
ถ้าเธอไม่พูด พี่ไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอก อุ๊ยมาพอดีเลยสวัสดีค่
อุ้ยสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะมิ่งสนใจคอร์สไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออ
เลเซอร์ขนนี่เจ็บไหมคะพี่คะ
เออ
ไม่เจ็บเลยค่ะ เดอะคลินิกเลเซอร์ขนอันดับหนึ่งเลเซอร์ขน 8 ผลลัพธ์เครื่อง YAG จาก USA ค่ะ
พี่เคยทำนะพอตอนเขาทำเนี่ยขนเนี่ยหลุดตั้งแต่ช็อตแรกเลย
เลย
ใช่แล้วคือไม่เจ็บด้วย ไม่ต้องทำบ่อยปลอดภัยที่สำคัญคือหัวเลเซอร์คือไม่โดนผิวเราด้วยจ้ะ
โอเคค่ะพี่หนูทำ
เดี๋ยวพี่เข้าไปคุยงานกับคุณหมอก่อนละกันเนาะ
โอเคค่ะ
ไหนชื่อบอกว่าชื่อประชุม
พ่อแบบเนียนมากไม่เป็นหนังไก่ไม่เป็นขนคุดเลยอะ
ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นเครื่องแท้ได้รับรางวัลThe Most Touch Gentle YAG Remove จาก Hello Beauty Award 2024 ค่ะ เป็นเครื่อง YAG ที่แบบดีที่สุดมาตรฐานอเมริกา
แต่ที่เนี่ยคือผ่านไปช็อตเดียว แล้วถึงลากถึงคนจริงๆ คือมองว่ามันเห็นผลดีสุดแล้วอะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องอื่นๆนะ อันนี้สำหรับมอสนะ Gentle YAG อะมอสว่าดีสุดแล้ว อุ๊ยตายแล้วเมื่อกี้ยายไม้ไม่รู้ไปทำอะไรหรือไปแอบดูชีดีกว่า
บอกว่าของคุณมาน่าจะไปเกือบหมดแล้วอะแบบน่าจะเหลือน้อยมาก เพราะว่าตั้งเป้า น้อยมากอยู่แล้ว
ไปเลยแม่
รัวๆแล้วนะ
แค่นี้ต่อไปเธอก็ไม่สามารถที่จะมาแบล็กเมย์ฉันได้อีกต่อไป เพราะว่าฉันมีหลักฐานว่าเธอแอบมาเลเซอร์ขนรักแร้ที่เดอะคลินิกตอนในเวลาทำงาน
พี่หมอ
ไก่เห็นนมงูงูเห็นตีนไก่ เพราะฉะนั้นหยุดซ่าได้ละ
ร้ายนักนะ
ฉันถือไพ่เหนือกว่าเธอแล้วจ้ะยายไมค์
คุณหมอ